นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ติดยึดอะไรอยู่แล้วผมดูแล้วว่าถ้าเกิดมีความเหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ยผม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 พร้อมที่ผมผมผมเป็นนักกีฬาและผมผมยินดีที่จะรับคำเสนอแนะคำแนะนำอะไรต่างๆทุกทุกอย่างจากแฟนฟุตบอลทุกคนนะครับ
<laughs> เดิมข้าคิดว่าขุนนางแผ่นดินฮั่นอย่างท่านเนี่ย คงเจรจาต่อหน้าทหารทุกคน อย่างมีปัญญา ไม่นึกเลยว่า จะพูดจาจ้วงจาบหยาบช้าเช่นนี้ ขอให้ทุกท่าน ฟังข้าพูดสักคำ พวกไร้ปัญญาหน้าซื่อใจคดจึงพากันเป็นใหญ่เสวยสุข พวกเหี้ยมโหดเหล่านี้พากันเป็นใหญ่ทำให้บ้านเมืองเสื่อมทรุดอย่างหนักทวยราษฎร์ เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า เมื่อได้มาเป็นขุนนางก็ควรช่วยเหลือบ้านเมืองสร้างความรุ่งเรือง แต่นี่กลับไปช่วยโจรแย่งชิงอำนาจ โทษนี้หนักนัก กรรมต้องตามสนอง เจ้าไร้ยางอาย ไม่รู้หรือคนทั้งแผ่นดินต่างอยากฉีกเนื้อเจ้า เจ้ามันคนไทยโจรปล้นชาติแม้จะต้องสิ้นใจตายในวันนี้ ข้าอยากรู้ว่า เจ้าเองมีหน้าไปพบบุรพกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นหรือ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ติดยึดอะไรอยู่แล้ว
อยู่จนแก่ปูนนี้แล้ว ยังไม่มีความชอบสักอย่างรู้แต่เล่นลิ้นลมปากช่วยโจรปล้นชาติ สุนัขขี้เรื้อนอย่างเจ้ายังกล้ามาเห่าหอนต่อหน้าข้าอีกเชียวละ เจ้าข้าเกิดมาไม่เคยพบเห็น คนไร้ยางอายสิ้นดีเช่นเจ้า